สภาพอากาศในวันนี้ที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือฟ้าครึ้มๆนะอยู่ในบรรยากาศแบบภาคใต้ภาคใต้ของแท้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องราวของการเตรียมความพร้อมเนี่ยก็ด้วยความที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีประกาศออกมาเป็นหลายฉบับทยอยประกาศมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เรื่อยๆมาเนี่ยนะคะ ก็เป็นเน้นเรื่องของเตือนฝนตกหนักบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย ดังนั้นในพื้นที่สุราษฎร์ธานีซึ่งนำโดยนายวิชวุทย์จินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ในฐานะของผู้อำนวยการกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็เลยแจ้งเตือนไปยังไม่ว่าจะเป็นหน่วยทหาร โครงการชลประทาน เจ้าท่า สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สี่ นายอำเภอทุกอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อุทยานแห่งชาติ หัวหน้าสำนักงานปภหรือว่าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทั้งระดับจังหวัด แล้วก็ระดับจังหวัดสาขาทุกสาขา รวมไปถึงนายสถานีวิทยุทุกสถานี แล้วก็ชุมชนเสี่ยงภัยทุกชุมชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ต้องเตรียมความพร้อมค่ะ เตรียมความพร้อมในเรื่องของรับสถานการณ์ฝนตกหนัก ฝนตกสะสม
อืม
วาตภัย คลื่นลมแรง คลื่นซัดฝั่งที่อาจจะสร้างความเสียหาย โดยเบื้องต้นเนี่ยให้ทั้งหมดทั้งมวลแจ้งเตือนประชาชนในแต่ละพื้นที่ต้องติดตามข้อมูล สภาวะอากาศ แล้วก็ข่าวสารจากทางราชการ ย้ำว่าต้องเป็นข่าวสารจากทางราชการนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สร้างการรับรู้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตร ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมประจำตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ มกราคม อันนี้เป็นข้อความในประกาศของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีหลักๆในข้อนี้ ต่อมาก็เตือนพื้นที่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทยค่ะ สุราษฎร์ธานีก็มีหลายอำเภอนะคะ ที่ติดกับทะเลอ่าวไทย มีตั้งแต่อำเภอจากตอนบนไล่ลงมานะคะ อำเภอท่าชนะ อำเภอไชยา อำเภอท่าฉาง อำเภอพุนพิน อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
อำเภอกาญจนดิษฐ์
อืม
อำเภอดอนสัก และที่ลืมไม่ได้ก็คือติดอันดับระดับโลกก็คืออำเภอเกาะสมุยกับอำเภอเกาะพะงัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องระมัดระวังวาตภัยคลื่นลมแรงแล้วก็คลื่นซัดเข้าหาฝั่งจนถึงวันที่ สามสิบ มกราคมนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็กำชับกำชาไปถึงการเดินเรือ ผู้ควบคุมการเดินเรือผู้โดยสารทุกคนถ้าลงเรือก็ต้องสวมเสื้อชูชีพนะคะ แล้วก็เรือสปีดโบ๊ทเรือประมงเรือโดยสารเรือเฟอร์รี่พิจารณาเดินเรือด้วยความระมัดระวังพร้อมกับกำกับด้วยว่าเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มกราคม